แกเล่นทำไมเนี่ย
ที่ตัวละคร
กัดดิกัดดิผมกัดดิ
ไม่ใช่มันติดวะ ติด ไอ้เชี่ยนิ้วกู
ต่อ
มึงอย่าขยับ นี่ผมปรับให้20เอาสัก50น่าจะพอแบบทุกคนน่าจะได้ยิน
51ก็ได้
โอเค แก๊สโซลีน
หนักนะ
หนัก
ระวังเฮ้ย หนักนะ
หนัก
ระวังเฮ้ย
เฮ้ยกูไม่ได้เอารถเข็นมา
เฮ้ยด้านล่างด้านล่างไอ้สัส
โอ้ยทุกคนเห็นใช่ไหม
เป็ดเป็ด
ทุกคนเห็นเป็ดใช่ไหม
วิ่ง วิ่ง
ไม่วิ่งไม่วิ่งถ้าเราไม่ทำอะไรมันมันก็ไม่ทำอะไรเรา
อย่ามอง
เรากลัวก็เพราะว่า
อย่ามองไอ้เหี้ย
ไม่ได้มองมันพยายามจะวิ่งมาหากล้องผมเนี่ย
อย่ามอง
ไม่ได้มองมันพยายามวิ่งมาหากล้องกู แปลงร่างพ่อมึงอะ ปากพ่อมึงอะ
แอบใต้โต๊ะแอบใต้โต๊ะเชื่อกูเดี๋ยวมันก็ไป เนี่ย
อ๋อนะน้อง
แอบเชื่อกูเอามาวันนี้เอามาวันนี้
อ่ะรู้มึงไม่ต้องพูด รู้มึงไม่ต้องพูด
วิ่ง วิ่ง เมา เมา คุณเล่นไม่ทัน คุณเล่นไม่ทัน
ไอ้สาวมึงเนี่ย
มันจับเหวี่ยงได้
ไอ้สาวมึงเนี่ย
มันจับเหวี่ยงได้กูจะจับเหวี่ยงมันแล้วมันก็จะกลายเป็นลูกแก้วเลยใช่
มันบินได้
เหรอ
ใช่มันบินได้
เว้ยกูจับผิดตัว
โอ้ยกูโดนทิ้งอีกแล้วไม่เราต้องทำให้มันตรงๆใช่
ไม่ใช่ก็จะมี
โอ้ยเป็นยังไงนะทุกคน ไอ้เชี่ยแม่งค่าเน็ตโคตรไอ้เหี้ยบิ๊กมึงเติมเน็ตใหม่ได้ไหม ค่าเน็ตโคตรเยอะเลยอ่ะ ไม่ให้ ไม่เล่นอ่ะไม่ตี เอาใหม่ทุกคน
เอาเลยไปเลยไปเลย
ไอ้พอด ไอ้พอดไอ้พอด นี่มึงดูหนึ่งหน้านี่ ดู
ไอ้เหี้ยพี่ดำกู
ชิวะ
เฮ้ยอะไรวะ โอ้ไม่ได้โอ้เสียดายว่ะ
กูคิดอะไรสรรสาได้วะ ไอแพด
อะไรวะ
มึงควบคุมเป็นแล้วก็ควบคุมเมาส์ออกมา
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่โคตรเหี้ยเลย
โอ้ยดูหันษาเลยวะ
จริง
โอ้
เชี่ยไอ้ไม่โคตรบังเมาส์เลยว่ะ แม่งต่อเลยโตโคตรยากเลยว่ะ
กูจะพุ่งทำไมเนี่ย
ไม่ดิ
เออ
ไม่ดิ
เออ
ไอ้เหี้ยกู stream กี่ ไอ้เหี้ยกู stream กี่16 นาทีแล้ว16 นาทีแล้ว เฮ้ยพอดีอ่ะมึงไม่ต้องพูดไป เฮ้ยพอดีอ่ะมึงไม่ต้องพูดไป ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ หัวเราะหาป้ามึงอ่ะ
เฮ้ยเอาตังค์50 บาทมาเนี่ย
หัวใจหัวใจหัวเราะหาป้ามึงอ่ะ
เฮ้ยเอาตังค์50 บาทมาเนี่ย
หัวใจหัวใจจะแตก